จุดเปลี่ยนชีวิต ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เกิดเรื่องยุ่งๆขึ้นกับเส้นทางวอลเลย์บอลของน้องตู้เย็นเข้าจนได้ หลังฟอร์มการเล่นอันโดดเด่น ที่ช่วยให้ทีมวินลองเทเลวิชันรอดการตกชั้นจากศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติเวียดนามได้สำเร็จ ทำให้มีหลายทีมทั้งใน V League วัน และทีมจากต่างประเทศสนใจอยากดึงเธอไปร่วมทีม อย่างไรก็ดีทีมวินลองเทเลวิชันซึ่งในเวลานั้นยอมจ่ายค่าเหนื่อยให้เธอสูงถึง ห้าสิบ ล้านดองต่อเดือน หรือประมาณ หกหมื่นสองพัน บาท ไม่รวมโบนัส ซึ่งถือเป็นตัวเลขค่าเหนื่อยที่สูงเป็นลำดับต้นๆของประเทศ ยังคงต้องการรั้งให้เธออยู่ช่วยทีมต่อไป โดยเหตุนี้น้องตู้เย็นที่ในเวลานั้นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จึงตัดสินใจครั้งสำคัญด้วยการประกาศขอถอนตัวออกจากการแข่งขัน เพื่อหวังบีบให้ต้นสังกัดเก่ายอมปล่อยเธอออกจากทีม จนสร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งประเทศเวียดนาม ภายหลังจากมีรายงานว่าทีมเนียนบินโดเวเกิลหรือปัจจุบันคือทีม แอล พี Bank นินบิน ยินดียอมจ่ายค่าเหนื่อยสูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านดองต่อเดือน หรือประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน ถึง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมโบนัส และเงินค่าเซ็นสัญญาที่คาดว่าอาจจะสูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอง หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ให้กับมือตบดินระเบิดรายนี้ และนั่นเองจึงทำให้ทีมวินลองเทเลวิชันจำใจต้องปล่อยตัวนักกีฬาที่ดีที่สุดของทีม ไปให้กับทีม แอล พี Bank นินบินในที่สุด